เอาล่ะมากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราไปติดตามชีวิตต้องสู้ของพระเอกนางเอกลิเกค่ะ ช่วงที่ผ่านมาเจอพิษโควิด ไม่มีงานแสดงแทบจะล้มทั้งยืน สืบเนื่องจากไม่มีรายได้เลี้ยงครอบครัว แต่พวกเขาก็ไม่ได้ย่อท้อไม่ได้ท้อใจเลยนะคะ มีการผันตัวเองเปลี่ยนอาชีพมาขายส้มตำสู้ภัยโควิดอาชีพใหม่นี้จะสร้างรอยยิ้มให้ได้มากน้อยขนาดไหน ติดตามพร้อมๆกันกับพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
จากชีวิตศิลปินมือถือไมค์ไฟสองหน้า ชีวิตลิเกที่เคยรับงานมีรายได้เดือนละหลายหมื่น มีแม่ยกร้องมาลัยวันละหลายพัน แต่เดี๋ยวนี้ชีวิตพลิกผันจากอาชีพลิเกไม่มีงาน ไม่มีเจ้าภาพจ้าง เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ลิเกขาดรายได้ ไม่มีรายได้เลี้ยงครอบครัวเหมือนแต่เมื่อก่อน
เมื่อก่อนมีงานเข้ามาเกือบตลอดทั้งปีนะครับ คือเรื่องเงินเรื่องทองเราก็พอได้จุนเจือเลี้ยงครอบครัว แต่พอโควิดเข้ามาทำให้งานโดนลดลง โดนคืนบ้าง ค่าใช้จ่ายเราก็เยอะ
จากวันที่ไร้งานจึงต้องดิ้นรนมาขายส้มตำ ยำ ไก่ย่าง และน้ำแข็งใส เพื่อความอยู่รอด ต้องช่วยเหลือตัวเอง เพราะไม่มีรายได้ที่จะมาเลี้ยงครอบครัว ถ้าไม่ทำก็ไม่มีกิน สองพี่น้องที่เคยโลดเล่นในอาชีพลิเก ต้องผันตัวมาเป็นพ่อค้าแม่ขายส้มตำ แต่ยังไว้ลายเลือดลิเก
ช่วงนี้โควิดมันออกไม่ได้ ก็เลยต้องมาตั้งร้านขายหน้าบ้านนะครับ ผมก็อยู่ข้างๆบ้านกันก็ช่วยดูแลบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ มองแบบห่างๆนะครับ ก็ส่งเสริมสนับสนุนนะครับ ซื้อแล้วก็ถ่ายภาพลงเฟซมั่งช่วยเชียร์บ้างนะครับ ก็อยากจะเชิญชวน คุณผู้ชมนะครับที่ดูผ่านทาง ช่องนี้ก็อยากจะแวะเวียนผ่านมาได้ครับ ซอยพระสังสอง คลองถมตาคีเซ็นเตอร์นะครับ ก็ขายอยู่ทุกวัน
ด้วยความสู้ทนไม่ยอมแพ้ ใครที่อยากให้กำลังใจสองลิเกนักสู้ผู้นี้ ก็สามารถไปอุดหนุนลิเกตกงานได้ที่ซอยพระสังสอง อำเภอตาคลี ช่วยอุดหนุนร้านส้มตำลิเกกันหน่อยนะคะ แต่หากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดีขึ้น เจ้าภาพท่านใดจะมีงานโปรดเรียกใช้บริการลิเก คณะลุงน้ำเพชรเทพประธานพร กันได้ที่เบอร์ของทางคณะโดยตรงเลยนะคะ และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพอวบริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ